แอฟ ทักษอรชี้แจงหลังตอบสถานะนนกุลแต่ถูกถล่มคอมเมนต์ ขอโทษใช้คำผิด แอฟ ทักษอรชี้แจงหลังตอบสถานะนนกุลแต่ถูกถล่มคอมเมนต์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้แอฟ ทักษอรได้ออกมาให้สัมภาษณ์อัปเดตสภาพจิตใจหลังสูญเสียคุณพ่อพร้อมทั้งขอบคุณแขกผู้ใหญ่และทุกๆคนที่มาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย รวมถึงพูดถึงนนกุลที่เททริปครอบครัว มาอยู่เคียงข้างแต่งานนี้ไม่วายเจอคอมเมนต์ถล่ม หลังหลายคนจับตามองถึงคำตอบสถานะกับหนุ่มนนกุลจนมีกระแสดราม่าตามมา ล่าสุดสาวแอฟ ทักษอรได้ออกมาเปิดใจชี้แจงอีกครั้งผ่านรายการแชร์ข่าวสาวสตรองหลังจากที่ถูกคอมเมนต์สนั่นว่ารู้ว่าทุกคนคาดหวังว่าอยากจะให้พูดอะไรชัดๆแต่ส่วนของแอฟแอฟแค่อยากจะใช้โอกาสตรงนั้นในการขอบคุณแขกผู้ใหญ่เพื่อนๆนักแสดงทุกคนที่ไม่คิดว่าจะมาแต่ก็มาเป็นเพื่อนให้กำลังใจแอฟและครอบครัวรู้สึกซาบซึ้งใจมากๆแต่มีประเด็นของนนท์ที่ถามและอยากให้แอฟ เคาะว่าเป็นอะไรกันยังไงแอฟก็ใช้โอกาสนี้ขอบคุณเช่นเดียวกัน ไม่ใช่แค่นนท์แต่ทั้งครอบครัวเลยที่น่ารักมากๆมาช่วยงานแอฟหลายๆวันที่เขามาทั้งครอบครัวทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่สาว และน้องสาวด้วยแอฟก็อยากจะขอบคุณและถ้าจะให้แอฟพูดอะไรด้านหนึ่งเมื่อคืนแอฟขอโทษจริงๆแอฟใช้คำพูดผิดแปลว่าแอฟไม่มีเวลาที่จะมาสรุปสถานะอะไรตอนนี้จริงๆมันไม่ใช่คำว่าไม่มีเวลามันไม่มีกระจิตกระใจและรู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลานี้ช่วงเวลานี้จังหวะนี้ในการที่จะมาสรุปแต่ถามว่ารู้ไหมรู้และซาบซึ้งใจในทุกอย่างที่นนท์และครอบครัวทำให้ค่ะในคอมเมนต์ที่บอกว่าไม่รู้ตัว ว่าทำอะไรอยู่หรอไม่รู้ตัวว่าใครทำอะไรให้จริงๆแอฟไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นแต่แอฟหมายถึงว่าณตอนนั้นแอฟก็รู้แหละ ว่าหันไปก็เจอเขาแต่แอฟไม่ได้รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าคนนั้นอยู่ตรงนั้นหรือคนนั้นอยู่ตรงนี้กล้องถ่ายอยู่อย่างนั้นอย่างนี้การที่เราอยู่ตรงนั้นซ้ำๆทุกวันและตลอดเวลามันก็ไม่ได้รู้สึกแล้วว่าใครถ่ายและไม่รู้จริงๆเพราะทุกคนมีกล้องหมดเราไม่รู้หรอกว่าอันไหนช็อตไหนอยู่ในสายตาใครบ้างทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของทุกคนบางทีก็ยังรู้สึกเกรงใจแขกที่มามากกว่าส่วนกระแสก็พยายามเข้าใจในทุกๆคอมเมนต์ทุกฝ่ายแต่ก็อยากจะบอกแค่ที่เขาอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเพราะว่าเขาเป็นห่วงแอฟอันนี้พูดได้ชัดเจนในเรื่องของความเป็นห่วงเพราะวันงานคือเครียดลงกระเพาะแอฟก็จะกระอักกระอ่วนจะอาเจียนและวันนั้นแอฟท้องเสียก่อนพิธีคือเขากลัวแอฟไม่ไหวกลัวเป็นลมก่อนเราเพิ่งท้องเสียมาต้องมาอ่านคำอะไรประวัติคุณพ่อมันก็เลยเป็นเรื่องของจิตใจ